มื้อเช้าถ้าจะให้แนะนำนะแล้วควรจะฝึกในการทานแล้วมันดีมากๆก็คืออันนี้หลายคนอยากลดความอ้วนโดยการทานสลัดเงี้ยแต่ผมเห็นคุณใส่แบบโอ้โหไหนลองดูที่สอนไปแล้ว
น้ำตาล18อันนี้นมเปรี้ยว
น้ำตาลอันเนี้ยผมให้มาเบอร์หนึ่งเลยน้ำตาลเนี่ยคือจุดที่ทำให้ร่างกายเรารวนถ้าเป็นอะไรพวกเนี้ยผมว่าไม่ต้องไปคิดหรอกมันกระปิดกระปอยกลัวคอเลสเตอรอลจากไข่แดงนะครับทานไปเลยกินนมก็ไม่ดีกินผักไปมีสารเคมีกินเนื้อสัตว์แม่งก็มีอะไรสุดท้ายแม่งไอคนพูดอะ แม่งกินเค้กสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับผมหัวไข่วันนี้ ผมจะพามาที่ซูเปอร์นะครับแล้วก็จะสอน เลือกซื้อแล้วกันว่าเฮ้ยอาหารที่มันเป็น ดีต่อสุขภาพหรือว่าอาหารที่ คนที่เขาอยากสุขภาพดีหรือว่าออกกำลังกายแล้วทานแล้วมันทำให้ กล้ามเนื้อมันเพิ่มแล้วก็ไขมันเพิ่มน้อยเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ พามาเลือกดูแล้วก็ สอนให้ดูว่า nutrition หรือสารอาหารน่ะเขาดูกันแบบไหนนะครับเริ่มจากอันแรกเลยนะครับง่ายๆผมยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติว่า เอาแบรนด์ที่ผมชอบนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ ของทอดอ่ะไม่มีประโยชน์ใช่ไหมแต่เจ้าตัวเนี้ยเห็นป่ะเขาใช้การอบ เขาไม่ได้ใช้ทอดไม่ได้แย่มากนะครับเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับดู nutrition เห็นไหมครับ11ชิ้นก็คือ11แผ่นเนี่ย เขาให้110แคล มันก็ไม่ได้แย่เห็นไหมครับน้ำตาลให้แค่3เอง แต่สิ่งที่เราจะได้คือ carb เนี่ยมันสำคัญนะครับคาร์โบไฮเดรตถ้าคุณออกกำลังกาย อย่ากลัว carb อย่าบ้าโปรตีนคำนี้ท่องไว้เลยอย่ากลัว carb อย่าบ้าโปรตีนนะครับซึ่งอันเนี้ยถามว่าการที่คุณซื้อไปเนี่ยแล้วถ้าคุณกินครั้งเดียวหมดเนี่ยมันอ้วนอยู่แล้วครับแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากเราสามารถทานทีละแบบวันหนึ่งสักเนี่ย11ชิ้นตามที่เขาบอกเนี่ยใส่ Tupperware แยกไว้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรา คุมอาหารหรือการที่เรา diet อ่ะมันก็จะ ง่ายขึ้นไม่ได้โหยเกินไปไม่ได้แบบเครียดเกินไปนะครับอันนี้เป็น ตัวอย่างง่ายๆนะครับมันก็จะมีรส original ด้วย ใช่ครับรส original มันก็จะ เนี่ยแคลอรี่เท่ากันเลยนะครับง่ายๆเวลาเราเลือก ขนมขบเคี้ยวอ่ะถ้าเป็นไปได้เลือกที่มันอบ นะครับแล้วก็ พยายามอย่าทานทีเดียวหมดถุงเวลาที่เราควบคุมอาหารอ่ะ อย่าอด อยากให้ทานแต่ทานในปริมาณที่เรา control มันได้เพราะว่าถ้าตราบใดที่เราอดวันไหนเราทนไม่ไหวแล้วเราเบิดตุ้มนะครับ กินเข้าไปเยอะไม่พอแทนที่จะ happy กลายเป็นเครียดน้ำหนักขึ้นอีกนะครับอ่ะแล้วก็ <coughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่หลายๆคนพลาดนะครับนั่นก็คือน้ำเปล่านี่แหละ การที่คุณจะมีสุขภาพดีขั้นพื้นฐานอ่ะคุณต้องทานน้ำเยอะนะครับเพราะผมบอกเลยว่าในร่างกายเราเนี่ย3 ใน 4อ่ะมันเป็นน้ำ นะครับหลายคนทานน้ำน้อยมันเป็นปัญหาของการที่แบบเป็นโรคจุกจิกนะครับ วันหนึ่งอ่ะทานไปเลยเนี่ย2 ขวดเนี้ย3 ลิตรนะครับน้ำเปล่าทานไปเลยไม่ต้องกลัวแล้ว คุณจะหน้าใสคุณจะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าทานน้ำแล้วคุณจะปัสสาวะบ่อยอ่ะ มันเป็นข้ออ้างที่แบบว่าตลกมากซึ่งทานเถอะนะครับต่อไปเป็นน้ำศูนย์แคลที่เขาดราม่ากัน
เอ้า
ใช่ผมยกตัวอย่างเช่น
อันนี้อร่อย
อย่างพวกเนี่ยฮะที่เป็นศูนย์แคล หรือพวก อันนี้ก็คือน้ำอัดลมนั่นแหละหรือพวกในเนี้ยครับพวกศูนย์แคลอะไรพวกเนี้ยผมบอกกันเลยว่า มันไม่จริงนะครับที่พวก ในโซเชียลมาบอกว่าการที่เรากินน้ำศูนย์แคลเนี่ยแล้วเราจะติด น้ำตาลมากกว่าเดิมเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า คุณเข้าใจไหมว่ามันไม่มีน้ำตาลอ่ะ แล้วมันจะเอาอะไรมาอ้วนอ่ะแคลอรี่มันก็ไม่มี คือคุณกินอันนี้10 ขวดมันก็ศูนย์แคล get ไหมแต่อาจจะได้โซเดียมได้อะไรเข้าไปแต่คุณอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วมันคือน้ำอัดลม ซึ่งน้ำอัดลมยังไงมันไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วมันอาจจะกัดกระเพาะมันอาจจะทำให้กระเพาะหนานะครับก็ ถ้าใครที่คุมอาหารแล้วอยากหวานจริงๆอ่ะหรือว่า กับข้าวที่คุณกินอ่ะมันรู้สึกว่า มันเคี้ยวไม่ลงหรืออะไรเงี้ยสำหรับผมมันก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้ผมกินมันได้ลงหมายถึงว่าการที่เราคุมอาหารแบบเข้มข้นอ่ะนะครับอย่าไปเชื่อว่าทานในพวกนี้แล้วมันจะทำให้เราติดหวานมากขึ้นถ้าผมถามกลับว่า อ้าวแล้วถ้าอยากหวานแล้วไม่ให้กินเนี่ยให้กินอะไรอ่ะ <laughs> ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทานไปเลยแต่เหมือนกันต้องคุมในปริมาณที่กำหนดสมมติว่าใครมาบอกผมว่า เอ้ยคุณ huakhai บอกว่าทานได้คุณกินวันละขวดเท่านี้ มีปัญหาแน่นอนนะครับอย่างผมเนี้ยอย่างขวดเนี้ยโอ้ผมทานเป็นอาทิตย์นะแต่แฟนผมก็2 วันอ่ะ นะครับแต่ผมคิดรู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่เขาไปทานแบบ original ถูกไหมครับเพราะ original 1 ขวดใช่ไหมเขาให้กิน7 ครั้งอันนี้คือปริมาณของ7 ครั้งนะ น้ำตาล112 <laughs> กรัม คุณนึกภาพน้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะอ่ะมันเพิ่งจะ2 กรัมเองอันนี้112อ่ะกี่ช้อนโต๊ะคุณกินเท่านั้นเข้าไปอ่ะ นะครับ
บางคนเขากินวันละขวดเลยเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
บางคนที่เขาติดจริงๆอ่ะ
ผมจะบอกว่า สุขภาพดีหรือการปรุงอาหารต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ สิ่งที่เราควรจะคุมมันอ่ะก็คือ ทอด ของทอดของมันนะครับ2น้ำตาลอันเนี้ยผมให้มาเบอร์หนึ่งเลยน้ำตาลเนี่ยคือจุดที่ทำให้ร่างกายเรารวน ทำให้เกิดโรคต่างๆนะครับซึ่งหลายๆคนมีลูกมีหลานเนี่ยผมให้กินแต่เด็กละแต่เราก็ไม่รู้จะไปเตือนเขายังไงเนาะซึ่ง ควรจะระวังไว้สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าเด็ก เขาเรียกว่าโรคอะไรนะที่ฝรั่งเขาบอกอะเด็กที่มันอะไรน้ำตาลนะ
Sugar overload
ใช่เพราะเด็กหลายคนที่คึกแล้วไม่ยอมนอนแล้วอะไรเงี้ยเพราะเขากินน้ำตาลเยอะเกินไปนะครับคลิปนี้ถ้าใครไปดู
ก็เลยต้องแบบเอาออกอ่ะ
ผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับฝรั่งเขาจะซีเรียสกับการเรื่องให้เด็กกินน้ำตาลมากแต่คนไทยนี่โหเห็นไปคาเฟ่กันรัวๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่เด็กไทยขาดคืออาหารหลัก จะไม่ค่อยทานอาหารหลักนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับก็เดี๋ยวต่อไปตามมาดูกันเรื่องน้ำจบแล้ว
ให้เขาพูดไปเราก็ช้อปปิ้ง
โอเคต่อไปนะครับ พวกซีเรียลต่างๆผมก็จะยกตัวอย่างเช่นผมอันที่ผมชอบทานคืออันนี้ คือคลิปนี้ผมจะสอนเรื่องดู nutrition นะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอ่ะนี่นะครับอันนี้คือ nutrition ข้อมูลของโภชนาการนะครับคุณต้องดูด้วยว่า1หน่วยบริโภคอ่ะ เขาวัดจากอะไร เข้าใจไหมครับบางคนชอบคิดว่าเฮ้ยทั้งกล่อง เขาสมมติว่าเขาเขียนว่า120แคลเนี่ยบางคนชอบคิดว่าทั้งกล่องเนี่ย120แคลไม่ใช่อันเนี้ยเขาเขียนเลยว่า1หน่วยบริโภคอ่ะ30กรัม ซึ่งเขาบอกแล้วว่ากล่องนึงเนี่ยประมาณ4ก็คือต้องเอาอันเนี้ยคูณ4เข้าไป ซึ่งทั้งกล่องเนี่ยอันหนึ่งหน่วยก็คือ120แคลใช่ไหมถ้าคูณ4ก็480คือทั้งอันเนี้ย480แล้วทีเนี้ยต้องมาดูว่า
เขาไม่ได้คูณให้เราเลย
ใช่เพราะว่ามันคือ ทางการตลาดนะครับ น้ำตาลมัน3กรัม คือทำไมผมชอบทานยี่ห้อนี้เพราะว่าน้ำตาลมันไม่ได้เยอะ แล้วก็มันให้คาร์โบไฮเดรต26เปรียบเทียบกับ อันนี้แล้วกัน นี่นะครับ เห็นไหมอันเนี้ย น้ำตาลแม่ง10เห็นไหมครับอันนี้ก็30กรัมเหมือนกัน เนี่ยฮะเวลาเลือกแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ ออกกำลังกายอย่างหนัก ก็สามารถทานอะไรก็ได้ เพราะว่า น้ำตาลก็ไม่ได้แย่เสมอถ้าคุณ เอาไปใช้ในทางที่ถูก แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบที่ผมบอกไปต้นคลิปอะถ้าคุณไม่ได้ออกกำลังกายเลย การทานพวกนี้มัน safe กว่านะครับ อย่างน้อยๆก็ เรายังได้กินอะ เราไม่ได้อด เพราะฉะนั้นเลือกมันหน่อย อันเนี้ย เห็นไหมครับ30กรัมเหมือนกัน
อันนี้ก็คือไม่หวานเลย
แต่ก็น้ำตาลก็ยัง2อยู่แต่ก็โอเคไม่ได้แย่นะครับ คือ <laughs> ยิ่งอร่อยอ่ะมันก็ตามนั้นอ่ะเก็ตไหมครับ จริงๆอันเนี้ยเป็นมื้อเช้าได้นะเพราะว่าเขาให้ carb แล้วก็คุณอาจจะทานกับนมโอ๊ตหรือว่าใส่เวย์ลงไปหน่อยมันก็เป็น perfect meal ของตอนเช้าแล้วหรืออาจจะใส่ผลไม้ลงไปหน่อยนะครับ แล้วนี่สิ่งที่คนพลาดเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยอันเนี้ยทีเด็ดเลย ขอบอกนะว่าเราไม่ได้ดราม่าหรือโจมตีแบรนด์ไหนนะแต่บอกว่าเรายกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆ อ่ะเอาแบรนด์นี้แล้วกัน พวก กราโนล่าเนี่ยที่สาวๆชอบทานเนี่ยที่บอกว่าเป็นอาหารสุขภาพหรือ healthy นะครับ คุณมาดูนี่1ถุงนะครับ เขาบอกว่าให้ บริโภค4ครั้งก็คือ1ถุงเนี่ยอันนี้หมายถึงว่าหาร4มานะ190แคล เห็นไหมครับน้ำตาล14 แล้วบางคนอ่ะเขากินแบบเนี้ย วันละถุงอ่ะ เนี่ยผมเคยพูดกับลูกค้าขำๆนะบอกว่าพี่ ถ้าพี่กินอันนี้วันละถุงนะพี่ไปกินข้าวขาหมูดีกว่า <laughs> เข้าใจไหมเพราะว่าหมายถึงว่าพูดกันเรื่องสารอาหารเราไม่ได้มองเรื่องว่าหน้าตาอันไหนมันดูแย่กว่ากันนะครับ เนี่ย บางแบรนด์อะหนักกว่านี้อีก อันนี้ถือว่าไม่ได้เยอะนะเนี่ยแล้วก็เห็นป่ะ พวกไขมันทั้งหมดอะ7เพราะอะไรน้ำตาลมันมาจากอะไรมันมาจาก พวกผลไม้อบแห้งหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าเขาแต่งเติมลงไปนะครับมื้อเช้าถ้าจะให้แนะนำนะแล้วควรจะฝึกในการทานแล้วมันดีมากๆก็คืออันนี้ ที่พวกคนที่เขา ออกกำลังกายหรือพวกนักกล้ามเขาทานกันนะนั่นก็คือ oatmeal นะครับเนี่ย oatmeal เนี่ยผมบอกเลยว่ามันดี นะครับมันให้ไฟเบอร์สูงให้ carb ที่ดีย่อยเร็วแล้วก็มีโปรตีนด้วย นะครับถ้าใคร ฝึกทานได้อะผมบอกเลยว่ามันโคตรโคตรโคตรดีเลยนะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเรามันดีขึ้นแล้วก็การทานมื้อเช้าของเรามันจะไม่ได้ ยากหรือลำบากอะแต่แรกๆผมว่า มันอาจจะไม่คุ้นปากคนไทยแต่ถ้าเกิด โอ้ยอร่อยผมกินมาหลายปีแล้วนะครับลองดูแต่ผมว่ามันไม่เกินบ่ากว่าแรงหรอกถ้าอะไรที่แบบว่า เราทานแล้วมันดีต่อสุขภาพอ่ะอย่ารอให้สุขภาพพังก่อนเราค่อยทำ นะครับเนี่ยอย่างสมมติผมยกตัวอย่างนะเอาโอ๊ตไปใส่น้ำร้อนใช่ไหม ใส่เวย์แล้วก็ใส่เนยถั่วของผมอ่ะ อร่อยแล้วเพราะเนยถั่วของผมไม่ได้มีน้ำตาลไม่ได้มีอะไรนะครับ ทำไมผมถึงขายเนยถั่ว
อ่ะ
เพราะว่า คือยกตัวอย่างก่อนว่าตาม shelf พวกเนี้ย <coughs> ส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็น peanut butter <coughs> แล้วก็ จะเป็นสูตรที่แบบว่าใส่น้ำตาลเยอะ คือการที่เราจะเนี่ยอย่างอัลมอนด์อย่างเนี้ย คือเขานำเข้ามามันไม่สดแต่พอผมทำเองอ่ะมันสดแล้วมันอร่อยน้ำตาลเราก็ไม่ได้ใส่แล้วก็ผมจะบอกเลยว่าเราเห็นแบรนด์ไหนก็ตามที่มันเป็นขวดแก้วนะแล้วเกิดการแยกชั้นแบบเนี้ยเนี่ยเขาคือออร์แกนิก เขาไม่ได้ใส่พวกสารคงรูปเข้าไปเหมือนแบรนด์พวกแบบเนี้ยคือเขาใส่สารคงรูปเข้าไปเพื่อลดต้นทุน เนี่ยเห็นป่ะมันจะแต่หลายคนชอบแบบเฮ้ยแบบนี้มันจะบูดหรือเปล่าจริงๆแบบเนี้ยคือดี นะครับซึ่ง เนยถั่วของผมอัลมอนด์มันก็เป็นอย่างเงี้ยไม่ซื้อของเราไม่เป็นไรก็มาซื้อตามในอย่างนี้ได้นะครับ เลือก ที่เขาไม่ได้เติมน้ำตาลเข้าไปยกตัวอย่างเช่นเนี่ยคุณทานยี่ห้อ Smucker อย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะมีแบบนี้กับแบบที่เป็น natural ที่เขาแบบคือความหวานมันมีอยู่แล้วจากผลไม้แต่เขาไม่ได้ add น้ำตาลเพิ่มเข้าไปรสชาติต่างกันไม่เยอะหรอกแต่ผมว่าความสุขภาพดีมันต่างกันนะครับบางคน บอกว่า ไม่อยาก ทานกาแฟที่ใส่น้ำตาลใส่น้ำผึ้งแทนได้ครับแต่ผมเห็นบางคนใส่แบบ กลับไปทานน้ำตาลเถอะนะครับ แบบที่บอกทุกอย่างต่อให้มันจะ clean ให้ตายต่อให้มันจะดีให้ตายอ่ะถ้าคุณกินไม่คุมปริมาณอ่ะยังไงมันก็อ้วนคุณเคยเห็นวัวไหม วัวมันกินแต่หญ้ามันช้างอ่ะมันก็อ้วนเพราะมันกินเป็นตันถูกไหมครับ
มีลูกค้าบางคนเขาแพ้อัลมอนด์หรือแพ้ peanut butter ค่ะคุณก็จะแนะนำให้เขากินแมคคาเดเมียลองดูว่าตัวเองแพ้อะไร เนี่ยของดอยตุงมั้งมีอันเดียวอ่ะ
นมโอ๊ตนมอัลมอนด์พวกนี้ครับ ผมบอกแล้วว่าง่ายๆเลยดูเหมือนเดิมเลยน้ำตาลเห็นไหมเนี่ย น้ำตาล20ต่อ5ครั้ง อันนี้น้ำตาล40 <laughs> ต่อ5ครั้ง
ต้องดูด้วยต่อกี่ครั้ง
ใช่อันนี้เห็นป่ะน้ำตาล6เนี่ย ก็แล้วแต่ชอบใครที่มาโจมตีว่าเฮ้ยพวก นมอัลมอนด์นมโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยมันดีไม่ดีอะครับ
ไม่ศูนย์เลย
เนี่ยอย่างเนี้ยอันเนี้ยผมชอบอันนี้ศูนย์เลย แต่บอกเลยนะคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าน้ำตาลศูนย์รสมันเป็นยังไงคุณต้องเข้าใจด้วยใช่ไหม ผมว่าอะไรที่มันเป็น ธรรมชาติอะ กินไปเถอะอย่าไปคิดเยอะ ผมดูคลิปฝรั่งนะ พอเดี๋ยวนี้เริ่มแบบมีวิจัยอะไรเงี้ยเริ่มเลอะเทอะแล้วเอ้ากินนมก็ไม่ดีกินผักไปมีสารเคมีกินเนื้อสัตว์แม่งก็มีอะไร สุดท้ายแม่ง ไอคนพูดอะแม่งกินเค้ก <laughs> เข้าใจผมไหม ทานอะไรที่มันแบบปรุงแต่งน้อยที่สุดอะมันโอเคแล้วอย่าไปคิดเยอะขอแค่ให้เลือกทานหน่อยเอ้ยไม่ใช่เลือกทานตอนที่เราจะทานอะไรให้คิดหน่อยแล้วก็ไปออกกำลังกายแค่นั้นเองแล้วก็อย่าไปเครียดกับมันมากวันไหนอยากกินขนมอยากกินของอร่อยก็ทานได้แต่แค่ให้รู้ limit หน่อยกินเข้าไปแล้วให้ต้องมีความสุขอย่ากินเข้าไปแล้วเครียด อย่าอดจนแบบไม่ไหวแล้วระเบิดจนสมองเบลออะไรแบบนี้นะครับ
ขึ้นถามว่านมเวย์นมเปรี้ยวเนี่ยบางคนเขาก็ทานผิดไง
แบบที่บอกครับดูน้ำตาลเพราะว่า
บอก
อย่างนมเวย์อะไรเงี้ยเมื่อก่อนโหบางสูตรก็น้ำตาลเต็มข้อเลยแทนที่จะได้โปรตีนกลายเป็นได้น้ำตาลเข้าไป ก็ เลือกหน่อยส่วนพวกนมเปรี้ยวอย่างเงี้ย บางยี่ห้อก็น้ำตาลเยอะนะครับไม่ผิดกับการที่คุณกินและออกกำลังกายแต่ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านเฉยๆแล้วกระดกชิวๆดูหนังเงี้ยไม่ work ไหนลองดูที่สอนไปแล้ว
น้ำตาล18อันนี้นมเปรี้ยวค่ะ น้ำตาล5น้ำตาล5แล้วโปรตีนอะไรต้องดูมั้ย
ก็ดูสิว่าถ้าจะเอาคุ้มก็อยากกินนมโปรตีนใช่ไหมเอาโปรตีนสูงน้ำตาลต่ำ
อยู่ไหนวะ อ๋อโปรตีน28อ๋อลดนี้ดีโปรตีน28น้ำตาล5แต่ให้เธอโซเดียม200คืออะไร
โซเดียมไม่ต้องไปสน เพราะว่า
เพราะบางคนกลัวโซเดียม
คือหมายถึงว่าโซเดียมในพวกนี้มันต้องสนแต่หมายถึงว่า มันไม่ได้เยอะมาก แต่หมายถึงว่าคนไทยอ่ะโซเดียมเกินอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นการที่คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเงี้ยคุณรู้ใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาใส่โอ้โหเป็นพันอ่ะหรือมาม่าซองหนึ่งก็เป็นพันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ากินแบบนั้นอ่ะต้องคุมแต่หมายถึงว่าถ้าเป็นอะไรพวกเนี้ยผมว่าไม่ต้องไปคิดหรอกมันกระปิดกระปอยเดินในซูเปอร์แป๊บเดียวก็หมดแล้วเพราะว่าโซเดียมอ่ะถ้ามัน over มันจะออกมาสองทางคือทางเหงื่อกับทางปัสสาวะ ซึ่งออกมาทางเหงื่อทำไงอ่ะก็ออกกำลังกายนะครับปัสสาวะก็ต้องกินน้ำเยอะ basic
เนี่ย
ถ้าใครกินมาม่าเลือกรสที่อร่อยที่สุดเอาที่คุณชอบนานๆที
ก็เธอก็พูดไปสิ
เราจะพูดตรงนี้
เอาข้าวบอก เส้น
The best of การออกกำลังกายแล้วก็ต่อให้คุณไม่ออกกำลังกายแล้วก็คือสิ่งที่ ผมใช้คำว่าคนไทยเข้าใจผิดกับมันมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือข้าว นะครับใครที่บอกว่ากินข้าวแล้วอ้วน ผมบอกเลยไม่แต่ถ้าใครเป็นเบาหวานยกไว้บนหิ้งนะ ข้าวเนี่ย มัน 100 กรัมอ่ะ มันให้ แคลอรี่แค่ประมาณสัก100 กว่าๆนะครับแล้วก็ให้น้ำตาล 0.0 เลยแหละครับ เพราะฉะนั้น เราเป็นคนไทยเรากินตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ใครมาบอกว่าไม่ชอบกินข้าวผมว่าเขาอาจจะไม่ชอบจริงๆหรือว่าเขาอาจจะโดนล้างสมองมาว่ากินแล้วอ้วนอะไรเงี้ยคุณเข้าใจไหมว่ากับข้าวไทยอ่ะมันต้องกินกับข้าวทานไปเลยยิ่งถ้าคนที่ออกกำลังกายอ่ะแล้วคุณไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไปอ่ะ กล้ามเนื้อคุณไม่มีวันพัฒนานะครับเพราะผมบอกว่าในกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันจะเป็นไกลโคเจนซึ่งมันมาจากข้าวนี่แหละทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้คุณมีแรงในการออกกำลังกายมีแรงคิดงานมีแรงไปใช้ชีวิตนะครับใครที่บ้าแต่โปรตีนหรือว่า ไปกินแต่อาหารเสริมอ่ะผมบอกเลยชาตินี้คุณไม่มีวันพัฒนาแล้วหุ่นดีนะครับซึ่งเราเป็นคนไทย สิ่งที่ใกล้ตัวของเรามันอยู่ตรงนี้ ทานเลยเปลี่ยน mindset ใหม่ถ้าใครไม่เชื่อผมนะครับคุณไป search Google ก็ได้ Nutrition ของ human เลยนะของมนุษย์เลยนะ ข้าวนี่อยู่พื้นฐานสุดเลยแต่คนไทยชอบไปกลับมันกลับพีระมิดอ่ะ get ไหมครับอย่าคิดไปเองใครบอกว่าต้องอดข้าวต้องไปกินไออาหารเสริมแทนผมบอกเลย bullshit มากนะครับนี่อาหารหลักดีที่สุดนะครับต่อไป เป็นเส้นต่างๆง่ายๆนะครับเราแค่ดูเนี่ยครับสารอาหารมันว่าเฮ้ยกี่กรัมมันให้ carb เท่าไหร่เพราะพวกนี้น้ำตาลมันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ทำได้แล้วก็พวกเครื่องปรุงพวกนี้คุณสามารถที่จะทำให้มันแบบ clean ๆได้เดี๋ยวนี้ตาม YouTube มีสอนทำเต็มเลยจะเป็นมะเขือเทศ เป็นเนื้อสับหรือว่าเป็นกุ้งเป็นไก่เนี่ยทำให้ลูกให้หลานทานได้นะครับเนี่ยทานได้พวกเส้นพวกนี้นะครับไม่ต้องสีต่อไป เรื่องน้ำมันอีกใครที่บอกว่า อยากสุขภาพดีหรือ healthy แล้วไม่ทานน้ำมันไม่ได้นะครับเพราะว่าไขมันมันก็อยู่ในอาหารหลักของ5หมู่แต่ที่ผม พวก น้ำมันพวกนี้มันเป็นไขมันทานพยายามอย่าทานให้มาทานพวก โซนนี้ มันจะเป็น น้ำมันมะพร้าวนะครับน้ำมันอะโวคาโด น้ำมันมะกอก เข้าใจครับว่ามันแพงแต่คุณต้องเข้าใจว่า สุขภาพเราอ่ะมันราคาแพงกว่านั้นคุณยังแต่งรถได้เลยคุณยังซื้อเสื้อผ้าใส่แพงๆได้เลยแต่ผมอยากให้คุณใส่ใจเรื่องการแต่งตัวเองจากภายในอ่ะมันดีกว่านะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์นี้แล้วกันที่ผมใช้ตลอด น้ำมันมะกอกเนี่ย มันจะมีแบบใส่สลัด กับเอาไว้ทอด ไม่ใช่คุณหยิบอะไรก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณไปเอาแบบใส่สลัดอย่างเงี้ยเอามาทอดอ่ะเป็นมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดูด้วยว่าที่เขากันความร้อนได้ดีแล้วก็เนี่ยสำหรับเอาไว้ cooking ซึ่งถ้าเป็นยี่ห้อเนี้ยก็คือสีเขียวอ่อน สีเหลืองก็ได้ นี่ แต่ไม่ใช่สีเขียวแก่นะสีเขียวแก่เขาเอาไว้กินไว้สำหรับซดกับใส่สลัดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพวกเครื่องปรุงไม่ใช่ปรุงไม่ได้เลยนะครับปรุงได้แต่คุณต้องเข้าใจว่าปรุงให้น้อยที่สุดแล้วก็พยายามเลือก อันที่มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติก็มีอะไรบ้างกับพวกเกลือพวกนี้ครับเกลือชมพู หรือว่าเกลือที่มันเป็นแบบ เนี้ย พริกไทยนะครับแล้วก็พวก พริกกระเทียมมะนาวอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เพราะพวกนี้มันคือธรรมชาติมันไม่ได้มีโซเดียมมีอะไรหมายถึงว่าไม่ใช่เกลือนะเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่น อย่างผมอ่ะผมชอบทานอันนี้ มันจะเป็น กระเทียมกับพวกผงสมุนไพรอ่ะมันจะไม่มีเกลือ นะครับก็อร่อย ปรุงได้
ไม่มีอะไรเสริมอันนี้ที่เขาพูดไปเนี่ยหยิบได้หมดเพราะว่า เป็นคนที่โดนสั่งให้ซื้อ แต่กินเองไงอีกเรื่อง
ไซรัปที่เป็นแบบว่าน้ำตาลศูนย์หรือสตีเวียอะไรพวกเนี้ย นะครับทานได้เลยแต่ผมมันไม่ทานเพราะผมรู้สึกว่ามันเฟื่อน <laughs> แต่คนที่เขาแบบอยากหวานจริงๆหรือเขาแบบรู้สึกโอเคอ่ะทานได้เลยนะครับ ได้ครับทานได้เลย เนี่ยฮะหญ้าหวานเนี่ยฮะทานได้เลยเนี่ยใส่กาแฟ นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีทั้งเป็นแบบผงเป็นแบบ เนี่ยครับสตีเวียเนี่ยเป็นแบบหยด ก็มีนะครับ เนี่ยฮะ
ลดเกลืออันเนี้ยที่ว่าน้ำปลาลด
เนี่ยครับเดี๋ยวนี้เขาจะมีสูตรแบบลดโซเดียมเนี่ยพวกแบบเนี้ย ผมว่าดีนะครับแต่ต่อให้เขาลดโซเดียมคุณก็ไม่ควรจะใส่โหดเหมือนแบบ คนปกติอ่ะคือเข้าใจว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันอาจจะดูเยอะสำหรับคนที่เริ่มนะครับแต่ผมรู้สึกว่า แค่คุณเริ่มทำอะไรสักอย่างในสัก อย่างหนึ่งในคลิปที่ผมพูดเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยร่างกายมันโอเคขึ้นแล้วก็ มันจะทำให้การใช้ชีวิตของคุณมันโอเคขึ้นอ่ะ หลายๆคนสุขภาพไม่ดีแต่คุณก็ยังทำเหมือนเดิมคุณเลือกที่จะทนมัน กับความเคยชินมากกว่านะเอ้ยนอนไม่หลับหรือ ขับถ่ายไม่ดีหรือเป็นไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยสุดท้ายมันมาจากเรื่องกินทั้งนั้นเลย อะไรที่เอาเข้าปากไปอ่ะมันทำให้ร่างกายมันถ้าไม่ดีมันก็รวนนะครับ เนี่ยครับอย่างพวกเนี้ย ซอสมะเขือเทศเนี่ยที่เขาบอกว่า มัน0แคลเนี่ยไม่มีน้ำตาลเนี่ย อันนี้0แคลใช่0แคลเนี่ยมันศูนย์จริงนะ แต่แบบที่บอกก็ไม่ใช่ใส่แบบปื๊ดเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ยอันเนี้ยซอสพริกที่เขาไม่มีน้ำตาลเนี่ยลดโซเดียมอีกดีนะครับถ้าคุณมีเวลาว่างอ่ะหมายถึงว่าถ้าซอสซุกี้อะไรเงี้ยถ้าลองทำเองได้มันก็สนุกสนุกดีนะครับมีลูกมีหลานมีคนในบ้านเงี้ยถ้าคุณว่างอ่ะทำให้เขากินอ่ะดีที่สุดแล้ว ไม่มีใครที่ ทำอาหารขายนอกบ้านแล้วใช้ของที่ดีทุกอย่างหรอก ทำกินเองดีกว่านะครับเนี่ยครับแล้วก็พวกมาโยพวกเนี้ยครับก็ถ้าให้ดีอ่ะพยายามเลือกที่มันเป็นแบบว่าเนี่ยครับไม่ค่อยผสมอะ real มายองเนสเนี่ยครับหรือว่า fat free แต่เขาก็ยังใส่น้ำตาลอยู่แหละแต่หมายถึงว่าเราก็ต้องมานั่งดูว่า เขาใส่น้ำตาลเยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมชอบทานเลยนะครับ ก็คือพวกมัสตาร์ดพวกเนี้ยคุณเชื่อไหมมัสตาร์ดไม่มีแคลอรี่ ทานได้เลย นะครับเนี่ย จะเป็นรส อันนี้มันจะเผ็ดๆหน่อยเนี่ยพวกเนี้ยดีหมดเลยแต่ก็แบบที่บอกครับหลายคนอยากลดความอ้วนโดยการทานสลัดเงี้ยแต่ผมเห็นคุณใส่แบบโห ท่วมเลยนะผมก็จะบอกว่าเป็นกินข้าวไข่เจียวเหอะดีกว่านะครับ ต่อไปเนื้อสัตว์นะครับสุดท้าย เฮ้ยพิมพ์เดี๋ยวนี้เบเกอร์วันนี้มันมาขายนี่แล้วว่ะ
ไหนไหนไหน
เนี่ย
อ๋ออันนี้มีที่อเมริกาแล้วมันมีที่นี่แล้วเหรอ
แต่ถ้าเขามีเขาเบเกลอะครับเขาจะ แคลอรี่ต่ำเขาจะไม่ได้ใช้ ผมจำไม่ได้ไม่มีไข่ไม่มีเนยมั้งอะไรเงี้ยมันเลยทานแบบเป็น snack ได้
กับ sourdough
ใช่ใช่
sourdough ด้วย sourdough ดี
ใช่แต่ผมอะถ้าเลือกแบบเนี้ยกับแบบที่เขาทำสดอะไปซื้อทำสดดีกว่าเพราะในนี้มันนี่กว่าเพราะว่าคุณเข้าใจไหมอันเนี้ยยังไงใส่สารกันบูดอยู่แล้วแต่ทำสดอะอยู่ได้ประมาณ
มัน freeze
4-5 วันก็บูดแล้ว เนื้อสัตว์อะครับการที่คุณจะ คุมอาหารหรือว่าหุ่นดีอะคุณไม่จำเป็นต้องกินแต่อกไก่เนี่ยคุณมาดูเลยคุณสามารถที่จะทาน กุ้งแบบนี้นะฮะ ปลาแบบนี้ เนี่ย ได้หมดเลยแคลอรี่มันต่ำนะครับแล้วอร่อยด้วยให้โปรตีน เนี่ยหรือว่าไหนอยากอร่อยหน่อยก็แซลมอนก็ได้เขาก็ให้ไขมันดี นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยอยู่นี่นะครับเนี่ยเนื้อวัว ก็ เนี่ย
เครป
คุณสามารถที่จะเอาแบบเนี้ยได้แล้วก็แบบเอามันออกหน่อยเนี่ยครับทานได้ทำเป็นสเต็กอร่อย ใครบอกชอบกินชาบูใช่ไหมกินชาบูแล้วอ้วนใช่ไหมเนี่ยถ้าคุณเอาเนื้อแบบนี้ไปกินอ่ะมันจะอ้วนยังไง แต่ก็ต้องระวังโซเดียมในน้ำดำหน่อยนะครับ เนี่ย โอเคแล้วไข่นะครับทานได้เลยใครที่บอกว่าต้องกินไข่กลัวคอเลสเตอรอลจากไข่แดงนะครับทานไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณวันหนึ่งคุณกินเท่านี้แล้วคุณกินสักเดือนติดอ่ะน่าจะมีปัญหานะครับแต่มันไม่มีใครทานได้หรอกทานไปเลยวันละ2ฟอง4ฟองทานไปเลยนะครับ อันนี้ผมขอพูดปิดคลิปเลยนะผักผลไม้ทานได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่คุมอาหารอยู่หรือว่าอยากลดน้ำหนักอ่ะอย่าเลือกทานผลไม้เป็นตัวหลักเพราะว่าผลไม้อ่ะมันหวานมันมีฟรุกโตสนะครับมันก็คือน้ำตาลแหละมันทำให้เราอ้วน ผักต้องทานแต่ไม่ต้องทานเยอะมากนะครับทานแค่ให้ร่างกายมันรู้ว่าเราทาน คาร์โบไฮเดรตเป็นหลักโปรตีนนะครับไขมันดี ผักวิตามินและเกลือแร่นะครับแค่นี้เองทานให้ครบ5หมู่นะครับแล้วก็ไปออกกำลังกาย เลือกทานวันไหนที่อยากทานของอร่อยทานไปเลยไม่ต้องเครียดนะครับเพราะว่าคุณต้องทำตลอดชีวิตสุดท้ายนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับใครที่ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับส่วนใครที่ อยาก เทรนออนไลน์กับผมนะครับอยากรู้ว่าเฮ้ยการทานแบบลงลึกลงไปเนี่ยมันทำยังไงหรืออยากมาเทรนส่วนตัวที่ Smash Gym เกษตรนวมินทร์นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ Line แอดด้านล่างนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ